สวัสดีครับ พบกับผมบัญชาชุมชัยเวทย์ใน New Social AIS Play News นะครับ จากนี้ไป 3 ตอนเต็มๆ จนถึงช่วงของใกล้จะสิ้นปีเก่าเนี่ย ผมจัดให้เลยนะครับ 3 ตอนกับเรื่องอะไรทราบไหมฮะ ได้เวลาที่เราต้องมานั่งคิดคำนวณกันแล้วว่า แม่จะไปเสียภาษีในช่วงตั้งแต่ 1 มกราคมจนถึง 31 มีนาคมปี 65 เนี่ย เราจะสามารถหาอะไรได้บ้างที่ไปหักลดหย่อนภาษีของเรา และมีเงินเหลือเก็บในกระเป๋านะครับ เพราะฉะนั้นตอนแรกสำคัญที่สุดเลยในวันนี้ก็คือไม่ว่าจะเป็นตัวเรา ภรรยาเราลูกเราไม่ว่าจะเป็นลูกที่เกิดขึ้นตามกฎหมายก็คือออกมาจากในไส้เลย หรือไปรับมาเป็นบุตรบุญธรรม รวมถึงพ่อแม่แต่ละฝ่าย เฉพาะก้อนนี้เนี่ยสามารถจะหักลดหย่อนภาษีเอาเข้าจริงๆได้เนี่ยได้เกือบครึ่งล้านแล้วนะครับ หรือประมาณเกือบ 500,000 บาทเข้าไปแล้ว เรามาดูกันนะครับ เงื่อนไขที่คนต้องเสียภาษีอันนี้เรารู้จักกันดี ใครก็การมีงานทำแล้วเนี่ยนะครับปีหนึ่งมีรายได้เกิน 120,000 บาท เอาละต้องเสียภาษีแน่ แต่รัฐบาลก็ใจดีครับ โดยมีการให้ช่องทางนะครับหรือประเภทในการไปคำนวณมาและหักลดหย่อนภาษีเมื่อเข้าเงื่อนไขต่างๆ ดังต่อไปนี้เริ่มต้นจากที่ตัวเรากันเลยนะครับ แน่นอนครับผมทำงานแล้วต้องเข้าข่ายเสียภาษี อันนี้รัฐบาลก็สามารถหักค่าลดหย่อนส่วนตัวได้ 60,000 บาท ไม่มีเงื่อนไขอะไรเลย อันนี้เบสิกทีนี้ต่อมาครับสมมุติผมเกิดแต่งงานนะฮะและในที่สุดภรรยาเนี่ยก็คือแต่งงานถูกต้องตามกฎหมาย อันนี้ไม่นับกิ๊กบ้านเล็กบ้านรองเนี่ยนะฮะและที่สำคัญก็คือภรรยาผมไม่มีรายได้ด้วยนะอันนี้กฎหมายก็ให้สิทธิ์ในการหักลดหย่อน 60,000 บาทเหมือนกัน ทีนี้ต่อมาฮะแต่งงานแล้วและกำลังมีบุตรพร้อมจะคลอด ไม่ว่าจะเป็นบุตรสาวหรือบุตรชายก็แล้วแต่กฎหมายก็ให้สิทธิ์ในการหักลดหย่อนภาษีได้ด้วยนะครับซึ่งก็มีเงื่อนไขไม่ยากฮะภรรยานั้นต้องถูกต้องตามกฎหมาย และก็ไม่มีรายได้ด้วย เพราะฉะนั้นจะให้สิทธิ์ในการหักลดหย่อนการฝากครรภ์และบุตร จากโรงพยาบาลที่คุณไปใช้บริการในการฝากครรภ์เนี่ยเอาแค่ใบเสร็จตรงนั้นมาเป็นหลักฐาน ก็สามารถหักลดหย่อนภาษีได้ 60,000 บาทนะดีไหมฮะต่อมาครับทีนี้คลอดลูกออกมาแล้ว มีลูกที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองแบบมาจากเลือดเนื้อเชื้อไขเลยหรือถูกต้องตามกฎหมาย หรือไปรับลูกมาเป็นบุตรบุญธรรม ก็จะมีกรณีของการหักลดหย่อนเสียภาษีที่แตกต่างกันนะครับ เรามาเริ่มดูกรณีแรกกันเลยฮะสำหรับกรณีของการที่เป็นบุตรที่ชอบโดยกฎหมายนะฮะก็คือเนี่ยคลอดออกมาจะมี 7 คน 5 คน 12 คน กฎหมายให้หักลดหย่อนภาษีได้เต็มที่ตามจำนวนลูกแท้จริงที่เกิดขึ้นนะฮะก็คนละ 30,000 ถูกไหมฮะทีนี้ต่อมาครับกรณีมีบุตรบุญธรรม อันนี้กฎหมายว่าไง ก็บอกว่าให้สิทธิ์ลดหย่อนบุตรบุญธรรมได้คนละ 30,000 บาท แต่สูงสุด 3 คน เริ่มมีเงื่อนไขนิดๆนะฮะนี่ก็คือกรณีที่มีบุตรบุญธรรม ทีนี้ต่อมาครับกรณีมีทั้งบุตรจริงแล้วก็บุตรบุญธรรมอ้าวทำยังไงดีล่ะครับ กฎหมายให้สิทธิ์ในการหักลดหย่อนภาษีโดยยึดที่บุตรถูกต้องตามกฎหมายก่อนนะฮะต้องให้เขาก่อนเนี่ยนะครับ ทีนี้พอให้เขาก่อนเสร็จเนี่ยนะฮะปรากฏว่าสมมุติว่าบุตรบุญธรรมที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นคนที่ 4 จะไม่สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่บุตรบุญธรรม เกิดอยู่ใน 1-3 คนแรก อันนี้นะครับสามารถใช้สิทธิ์หักลดหย่อนภาษีบุตรบุญธรรมได้นะครับงั้นในกรณีนี้รวมๆกันไปก็กำลังมีเม็ดเงินประหยัดในกระเป๋าเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆ แต่ยังไม่พอครับ ค่าลดหย่อนภาษีสำหรับการเลี้ยงดูพ่อแม่ของแต่ละฝ่าย พ่อแม่ของฝ่ายชาย พ่อแม่ของฝ่ายหญิงก็สามารถนำมาคิดคำนวณหักลดหย่อนภาษีได้ด้วยเหมือนกันนะครับ เริ่มต้นจากค่าเลี้ยงดูพ่อแม่ของตัวเองแล้วก็คู่สมรสเนี่ยนะฮะจำนวนคนละ 30,000 บาท สูงสุดไม่เกิน 4 คนนี่กฎหมายเขาให้อย่างนี้นะครับทีนี้พอไม่เกิน 4 คนก็หมายความว่าอย่างนี้ครับรวมๆกันเนี่ยคนละ 30,000 สูงสุดไม่เกิน 4 คนก็แสดงว่าหักลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน 120,000 โอ้ก็ถือว่าเยอะนะฮะแต่เขามีขีดเส้นใต้ว่าและต้องไม่ใช่พ่อแม่บุญธรรมไม่งั้นโอ้โห หลายคู่ <laughs> นะครับต่อมาครับพ่อแม่ต้องมีอายุมากกว่า 60 ปี แล้วก็มีรายได้ต่อปีไม่เกิน 30,000 บาท ซึ่งไม่สามารถใช้สิทธิลดหย่อนซ้ำระหว่างพี่น้องได้ ก็สมมุติว่าผมเป็นพี่แล้วผมมีน้อง ผมใช้สิทธิ์ของพ่อแม่ผมไปเรียบร้อยแล้ว น้องจะมาใช้สิทธิ์หักลดหย่อนภาษีเอาสิทธิ์ของพ่อแม่ผมไปไม่ได้แล้วนะครับ เพราะผมบังเอิญเป็นพี่คนโตเลยไปขอพ่อแม่ไว้ก่อน ก็เลยได้สิทธิ์ไปก่อน อันนี้ก็กฎหมายก็ขีดเส้นห้ามไว้เหมือนกันนะครับ ต่อมาครับ มีค่าหักลดหย่อนภาษี กรณีอุปการะคนพิการ หรือว่ากรณีที่บุคคลทุพพลภาพเนี่ยได้อีกคนละ 60,000 บาท แต่ที่สำคัญต้องพิสูจน์ได้นะฮะว่าผู้พิการที่เราไปรับเลี้ยงดูแลเนี่ยนะครับมีรายได้ต่อปีไม่เกิน 30,000 บาท และต้องมีเอกสารก็คือบัตรประจำตัวผู้พิการ และมีหนังสือรับรองความเป็นผู้อุปการะคนพิการตรงนั้นอยู่ด้วยครับทีนี้สุดท้ายในกลุ่มครอบครัวที่วันนี้ผมนำมาเสนอเนี่ยก็คือกรณีที่ผู้พิการนะครับหรือว่าทุพพลภาพเนี่ยเป็นบิดามารดา บุตรคู่สมรสของตนเองนะครับก็สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนได้ทั้งสองส่วนผมยกตัวอย่างฮะคู่สมรสไม่มีรายได้ แต่เป็นผู้พิการนะเพราะฉะนั้นแล้วสามารถหักลดหย่อนได้สูงสุด 120,000 บาท ค่าลดหย่อนคู่สมรสก็ 60,000 บาทเข้าไปแล้วและค่าลดหย่อนผู้อุปการะผู้พิการอีก 60,000 บาทด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าผมคำนวณเอาคร่าวๆเฉพาะในกลุ่มของ ส่วนตัวเราภรรยาเรา ลูกเราทั้งที่เพิ่งกำลังจะไปฝากครรภ์และยังไม่คลอดรวมถึงกรณีที่ลูกเราคลอดออกมาแล้วมีทั้งลูกที่เกิดตามกฎหมายแล้วก็ลูกที่เป็นบุตรบุญธรรมจะมีจำนวนเท่าไหร่รวมไปถึงพ่อแม่ของฝ่ายชายพ่อแม่ของฝ่ายหญิง รวมเป็นเสร็จตรงนี้สามารถจะหักลดหย่อนภาษีสะสมได้รวมกันเนี่ยนะครับรวมๆเกือบ 500,000 บาทเข้าไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นดูตอนนี้เสร็จปั๊บกลับไปหาช่องทางเลยครับกลับไปหาเอกสารต่างๆกลับไปรีบใช้สิทธิ์ต่างๆซึ่งในรอบปีภาษี 64 ที่จะต้องจ่าย 1 มกราคมถึง 31 มีนาคม 65 นั้นก็จะประหยัดเงินได้เป็นจำนวนมากอย่างนี้เลยนะครับแต่ท่านผู้ชมครับนี่แค่เฉพาะส่วนตัวกับครอบครัวแสดงว่า ถ้าผมไปลงทุนอีกล่ะถ้าผมไปซื้อบ้านถ้าผมไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ถ้าผมไปทำอย่างอื่นล่ะสิ่งเหล่านั้นหักลดหย่อนภาษีได้ไหมได้และถ้ารวมกันไปก็แสดงว่ามีสิทธิ์จะได้มากกว่าตรงนี้ซะด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับทำการบ้านเสียแต่เนิ่นๆตอนนี้เพราะว่าเราจะต้องจ่ายภาษีตั้งแต่1มกราคมถึง31มีนาคมนะครับทั้งหมดนี้คือตอนแรกสำหรับเรื่องของการหักลดหย่อนภาษีนะครับเดี๋ยวเราเจอกันในตอนที่2อันนี้ยิ่งน่าสนใจไปเข้าไปใหญ่ว่าในที่สุดเราจะสามารถเพิ่มเงินหรือประหยัดรายได้จากการหักลดหย่อนภาษีในช่องทางอื่นๆได้ยังไงวันนี้หมดเวลาสำหรับ New Social กับบัญชาชุมชัยเวทย์ใน AIS Play News ครับ